สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นะเราก็หาช่วงเวลาที่เราจะมาพบปะพูดคุยกัน ก็ช่วงเวลานี้แหละ คุยเล่นกับเจี๊ยบ ภูวดล นะก็เราไม่ได้คุยกันหลายเพลา หลายช่วงเวลาแล้วนะครับ ยินดีฮะนะครับนะที่ได้กลับมาพูดคุยกัน กับคุณกับเพื่อนสนิทมิตรสหาย แต่ก็หลังจากที่สภาพร่างกายของผมเนี่ย นะก็ขยับขึ้นมาสัก 60% ก็พอที่จะส่งเสียง ทักทาย กับคุณ แล้วก็เพื่อนสนิทมิตรสหาย ที่เคารพรัก แล้วก็จะนำเรื่องราวมาเล่า มาคุย มาบอกกล่าวกัน ช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับนะผมก็เชื่อนะครับว่า หลายๆท่านเนี่ยก็เครียด <laughs> กับเรื่องของการเมือง เกมการเมืองที่มันเกิดขึ้น อยู่ขณะนี้ แล้วก็เครียดเกี่ยวกับเรื่องของปากเรื่องท้อง เรื่องการทำมาหากิน เนี่ยตอนนี้มันอยู่ในสภาวะอย่างนี้จริงๆนะครับบ้านเราเนี่ย ถึงแม้ว่านะครับนะเราจะมีปัญหาเรื่องของ เรียกว่าประเทศเพื่อนบ้าน นะก็พูดง่ายว่ามีปัญหาทั้งประเทศเพื่อนบ้านทั้งภายในประเทศ นะก็นี่ก็มีการรวมตัว มีการชุมนุม นะก็พูดง่ายว่าการรวมตัวการชุมนุมเนี่ยนะครับนะก็จะมีกลุ่มบุคคล นะทั้งคิดดี คิดไม่ดีหรือรับลวงพรางเนี่ยมันก็ ปะปนกันอยู่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรกันนะทั้งที่ ประเทศชาติของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะดีนะ มันก็ย่ำแย่นี่แหละนะครับ เราก็ไม่อยากที่จะไป เกี่ยวข้องกันเท่าไหร่นะครับนะเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง เราก็อยากที่จะประกอบอาชีพทำมาหากิน เพื่อให้มีรายได้ มาจุนเจือครอบครัว นะครับนะเพื่อสร้างความมั่นคง ต่อครอบครัว แหมแต่ตอนนี้เนี่ยมันโอ้โห ยากลำบากเหลือเกินเนาะ ฉะนั้นคุยเล่นกับเจี๊ยบเนี่ยนะครับนะเราคุยกันได้เรื่อยๆนะ คุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ก็เลยนำเรื่องปากเรื่องท้องมาบ่นซะหน่อย นะมาบ่นกันสักนิดหนึ่งนะครับ และอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องของสุขภาพของผมเนี่ย ก็อยากที่จะให้เป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับนะสำหรับ คุณที่คิดว่าตัวเองเนี่ยแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับ ผมว่ามันไม่ใช่หรอกนะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันก็แล้ว นะคุยเล่นกับเจี๊ยบภูดลเนี่ยนะ เดี๋ยวเราคุยเรื่องของปากท้องก่อน ปากท้อง เรื่องของการดำรงชีพ มันก็เป็นหนึ่งปัจจัยนะครับใน ที่เราจะต้องมาช่วยกันนะเนาะ แต่ทำไงได้ล่ะในเมื่อสังคมโลกเนี่ยมันก็มีปัญหา ถูกไหมมีสงคราม ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะว่ามันจะยุติหรือเปล่าเรื่องของสงคราม นะครับในโซนแอฟริกาในยุโรปเนี่ยนะ ที่ตอนนี้กำลังมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่ระหว่างอิสราเอล กับอิหร่านแล้วก็รัสเซียกับยูเครน แล้วก็ไทยกับกัมพูชา <laughs> ไทยกับกัมพูชาเนี่ย ไม่ถึงขนาดที่เป็นสงครามหรอกครับ เขาเรียกว่าเป็น อะไรนะ มิติสงอะไรนะจิตวิทยาเหรอ นะที่มีจิตวิทยาใส่กัน นะครับ แต่ก็ไม่อยากที่จะให้ นะในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยอย่าไปหูเบาอย่าไปเชื่ออะไรกันมากมาย เนาะ แต่ไอ้เรื่องของ แค่การประกอบอาชีพการทำหากินเนี่ยมันก็เครียดอยู่แล้ว นะเราไม่ต้องเอาเรื่องราว นะครับนะที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันในเหตุการณ์นี้มาผนวกเข้ามาเลย มันยิ่งเครียด นะมันยิ่งเครียดผมเนี่ยดูข่าวการเมืองไม่ได้นะ เพราะจริงเนี่ยเราก็บอกง่ายๆนะว่าเป็นคนที่ตรงไปตรงมา แต่เราไปดูข่าวบางประเด็นบางเรื่องราวเนี่ยเป็นข่าวลับลวงพราง ข่าวแสวงหาอำนาจ แสวงหาประโยชน์กันน่ะโดยเฉพาะกลุ่มนักการเมือง ที่ชิงดำกันน่าดูเลยขณะนี้เนี่ย ก็ไม่อยากไปเกี่ยวข้องกันนะไม่อยากไปเกี่ยวข้อง นะครับ แต่อย่างน้อยตอนนี้ผมก็ทำได้ที่ทำก็คือเรื่องของการประกอบสมา หากินเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นหนุ่มเปราะบาง เราก็พยายามนะ พยายามทำไปตรงช่อง YouTube พยายามทำตรงช่องวิทยุออนไลน์ นะถึงแม้ว่าเราจะเดินไม่ได้เราจะอะไรแล้วก็ ยังใช้ความพยายามของเราอ่ะไม่งอมืองอเท้า ใช่ไหม ฉะนั้นเรื่องของอาชีพเนี่ยขนาดคนที่สมบูรณ์แบบเนี่ยเขายังเหนื่อยเลย นะเขายังเหนื่อยเลยนะบางคนนะครับ ไหนจะต้อง มาเลี้ยงดูครอบครัวอีกหลายปากหลายท้องหลายอาชีพนะ หลายปากหลายท้อง แต่อาชีพที่เขาทำเนี่ยนะครับนะบางทีถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือน มันก็ได้ตายตัว แต่ถ้าเรื่องของการประกอบการทำมาค้าขาย มันก็ต้องวัดดวงวันต่อวันกันนะว่าวันไหนขายดีวันไหนขาดทุนวันไหนกำไร เนี่ยแหละมันก็อยู่แค่ตรงนี้แหละนะครับในชีวิตของคนเรา นะแต่ฉะนั้นไอ้เรื่องราวต่างๆที่มันไม่เป็น เรื่องที่ ดีเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราไม่ต้องหยิบยกเอาเข้ามา ให้ เสียสุขภาพจิตฮะ ถูกไหม นะครับ นี่คุณกำลังคุยเล่นกันนะกับเจี๊ยบนะ ไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรมากมายละ คุยกันแก้เหงาแก้เซ็ง นะในวันที่เรามีเวลาหน่อยแล้วก็ อยากจะมาพบปะพูดคุยกับคุณ กับเพื่อนๆนะครับเห็นก็บอกว่าทำไมไม่คุยเล่นหรือทำไมลง TikTok ล่ะ แม่เรามันอายุป่านนี้แล้วเราก็ทำไม่เป็นเนาะ ทำไม่เป็นเนี่ยเราก็ทำเป็นแค่นี้แหละนะเล่นแค่ช่อง YouTube นะทำแค่วิทยุออนไลน์ นะครับแล้วก็ทำสร้างเพลงจาก AI แค่นั้นนิดหน่อย แต่จะไปเล่น TikTok TikTok ต๊อกตอกติ๊กติ๊กอะไรเงี้ยมันเล่นไม่เป็น แต่ถ้าศึกษานี่ก็ได้แต่เรามันอายุป่านนี้แล้วอ่ะนะครับร่างกายเราก็ไม่พร้อมด้วย มันก็ทำไม่ได้นะทำไม่ได้ เอาละนะครับนะเรื่องปากเรื่องท้องเนี่ยคุณฟัง เราอย่าเอาเรื่องของคนอื่นเนี่ยเข้ามา ปะปนกับเรื่องครอบครัวดีกว่านะครับ ครอบครัวนี่เราก็เน้นเรื่องของการทำมาหากินช่วยกัน พยุงนะครับช่วยกันสร้าง นะให้มีจุดยืนของครอบครัวให้ได้ ต้องสู้ฮะนะต้องสู้นะ อย่าไปเครียด ถ้าเครียดมากเนี่ยนะครับนะร่างกายของเราเนี่ยมัน ชำรุดทรุดโทรมไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะวิตกกังวล แล้วมันจะล้มป่วยเอาง่ายๆนะครับ ดูตัวอย่างอย่างผมสิ ในอย่างผมเนี่ยมันสมควรไหมที่จะมาตกอยู่ในสภาวะที่ อะไรอะนะครับ ก็เดินไม่ได้ นะสมอง <laughs> นี่ผมกายภาพบำบัดนะครับ และดีขึ้นมาหน่อย โอ้ยแต่ก่อนนี้รับไม่ได้เลย นะครับนอนติดเตียง พูดก็ลิ้นแข็ง นะครับนะก็อะไรอะ ขาก็เดินไม่ได้อะไรเงี้ยโอ้มันเครียดทุกอย่างเครียดหมดเลย เราค่อยๆปลดล็อกไปทีละจุดทีละเปาะฮะ นะครับมันเดินไม่ได้ใช่ไหมเพราะอะไร เราก็ต้องหาจุดของมัน เราลิ้นมันแข็งเพราะอะไรหมอเขาบอกแล้วว่าต้องฝึกพูดมากนะลุงนะอีอาอูอูเอเออะไรก็พูดไป นะก็พูดไป นะครับ นะซึ่งร่างกายของเราจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เพราะเราเป็น นักกีฬามาตั้งแต่เล็กๆ ออกกำลังกายมาตั้งแต่เล็ก คิดว่าตัวเองนี่แข็งแรง ใช่นะครับนะตอน เราเป็นเด็กตอนอายุกลางคนตอนเป็นวัยรุ่นตอนกลางคนเนี่ย ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ แต่พอมาบั้นปลายของชีวิตเนี่ยพออายุย่างเข้า60เนี่ย นะครับระบบต่างๆในร่างกายของเรามันเริ่มทรุดโทรม ภูมิคุ้มกันเริ่มน้อยภูมิต้านทานเริ่มที่จะหดหายไปไง พอเป็นอย่างนั้นแล้วยังไงล่ะนะครับร่างกายเราก็ไม่เคยไปตรวจไม่เคยไปสัมผัสเข็ม ไม่เคยไป ให้หมอวินิจฉัยเลย สุดท้ายแล้วน็อกเอาท์เซลล์นะฮะ <laughs> น็อกเอาท์เซลล์เลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับนะมันก็เป็นไม่ได้ ก็คือว่าเป็น เส้นเลือดสมองตีบมานะเป็นเส้นเลือดสมองตีบมาตั้งแต่ไหนอ่ะ เดี๋ยวผมดูภาพผมก่อนนะว่าจากช่อง YouTube เนี่ย นะครับนะมันทำไมไม่เปลี่ยนเดี๋ยวนะ ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ ตอนนี้เสียงออกนะเสียงออกแต่ว่าภาพมันไม่เปลี่ยน เดี๋ยวผมกลับเข้าไปดูภาพอีกทีหนึ่งมันเป็นเพราะ จังซี่จังสั้นนะครับ นะนี่ก็เปลี่ยนเป็นภาพใหญ่แล้ว เนี่ยเราคุยแล้วมันก็เหนื่อยนะครับนะเรื่องของ ชีวิตเนี่ยมันเหนื่อยฉะนั้นคนที่ สภาพร่างกาย นะครับนะที่มันเปราะบางเนี่ย เราต้องกลับมามองตัวเองมากๆนะกลับมามองตัวเองมากว่าเป็นเพราะอะไร เป็นด้วยเหตุผลอะไร สักวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราปล่อยปละตัวเองเนี่ยเราต้องล้มแน่นอน เหมือนอย่างผมเนี่ยแหละนะครับ ล้มมานี่ก็หลายปีแล้วนะ ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลย ทำงานก็ไม่ได้นะครับ ตัดวงจรชีวิตไปหมดเลยนะ ก็ไม่อยากที่จะให้คุณเพื่อนๆเนี่ยตกสภาพนี้หรอกนะ นิดเดียวประมาท ตัวเองเกินไป ประมาทยังไงอะ ประมาทเรื่องอาหารการกิน ประมาทเรื่องของการพักผ่อนน้อย ใช่ไหมแล้วก็สะสมความเครียดไปเยอะ นะครับการออกกำลังกายของเราเนี่ยมันมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ไอ้โรคพวกนี้ มันแฝงเข้ามาอยู่ใน อวัยวะร่างกายของเราบางส่วนนะครับนะที่ มันจะต้องเข้าไปฝังตัวอยู่ฮะ อย่างเช่นว่าหัวใจอย่างเงี้ยนะปอดอย่างเงี้ย ใช่ไหมหรือไตอย่างเงี้ย นะหรือสมองอย่างเงี้ย มันเข้าไปแฝงตัวหมดนะครับ เข้าไปแฝงตัวหมด ฉะนั้นสำหรับที่ผมเนี่ยเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับนะถามว่ามันเริ่มที่จะปรับตัวได้ไหม ก็ปรับได้นะ ปรับได้ แต่ว่า เราจะไปทำกิจกรรมอะไรมันไม่ได้ จะทำมาหากินทำงานอะไรไม่ได้ เท่านั้นแหละ หลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ แล้วผมเป็น โรคอะไรล่ะ เจ็บป่วยเพราะอะไร นะครับหลายคนเพื่อนๆก็รู้กัน เพื่อนบางคนก็คิดว่า เฮ้ยเป็นอย่างนี้โถเอ้ยจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวมันก็หาย ผมว่ามันไม่จิ๊บฮะ โรคเนี่ยมันฝังเข้าไปใน ร่างกายนะ ถ้าเป็นภายนอกเนี่ยอย่างเช่นว่ากระดูกหัก นะหรือช็อกช้ำบวมเนี่ยมันอาจจะรักษาหายได้ แต่ถ้ามันเข้าไปอยู่ใน อวัยวะภายในของเราเนี่ย มันก็ยากเหมือนกันนะ อย่างเช่นว่ามะเร็งอย่างเงี้ยเห็นไหม นะครับไปฝังตัวที่ไหนฝังเอาจริงเอาจังเนี่ยเอาถึงตายนะ เอาถึงตาย นะครับ สำหรับโรคของผมที่เป็นอยู่เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับผมไปเป็นเกี่ยวกับสมอง เกี่ยวกับเส้นเลือดสมองตีบ เนี่ยชัดเจนเลยนะตอนแรกคิดว่ามันโรคอะไร หรือที่ทางแพทย์อะไรเขาเรียกกันว่าโรคสโตรกนี่แหละ นะครับ มือเท้าหมดแรง นะครับก็ผมก็รู้เลยเอ๊ะทำไมมือเท้าหมดแรงมันก็ธรรมดาไม่ใช่เลย แต่ไม่ใช่ฮะเดินไม่ได้เลยล้มเอาเลยฮะ เพราะมันไม่มีแรงที่จะมาช่วย พยุงร่างกายไง ผมเป็นมาครั้งแรกเนี่ย ยังไม่เจียมบอดี้นะ เป็นข้างซ้ายมาก่อน เป็นข้างซ้ายนะครับ ก็หยุดพักษาตัวเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่เจียมบอดี้เตรียม นะครับก็เรียกว่านอนรักษาตัวอยู่ประมาณสัก เกือบเดือน พอเริ่มขยับได้อะไรได้ซีกซ้ายนะ พอเริ่มขยับได้ทีนี้ก็เริ่มละนะครับเริ่มเดินไปออกกำลังกายเริ่มอะไรนะ ก็ดูมันเหมือนจะดีขึ้น นะครับเป็นอยู่ประมาณ3 ปีนะขนาดข้างซ้ายข้างเดียวนะ และเป็นเรียกว่าไม่ค่อยมากนะครับ แต่ว่ามันมีระบบโรคฝังตัวอยู่ข้างในไง จริงๆแล้วเนี่ยนะผมไปปล่อยปละละเลยจาก เรื่องของโรคเบาหวาน อันดับแรกเลยฮะเบาหวานเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้องอะไรอาหารการกินนี่แหละ สะสมไว้เยอะไง นะครับพอร่างกายเราทรุดปุ๊บเนี่ยไอ้พวกโรคเบาหวานเนี่ยมันก็แสดงตัวตน นะความดัน นะครับเบาหวานความดันมันจะควบคู่กันเนี่ยนะครับ แล้วก็มาด้วยโรคหัวใจ นะแล้วก็ลิ่มเลือด แล้วก็โรคไต มันตามมาหมดนะแล้วก็ปอดบวม น้ำท่วมปอด เห็นไหมพอเราเป็นแค่หนึ่งเดียวนั่นแหละนะครับนะมันแพร่กระจายโรค ไปทั่วเรือนร่างของเราเลยนะ เพราะว่าระบบร่างกายของเรามันเริ่มเสื่อมไง มันเริ่มเสื่อม ตอนวัยรุ่นต้นๆหรือรุ่นกลางๆ อายุกลางคนมันยังไม่เท่าไหร่ มันจะมาปรากฏตอนที่เราเข้าสู่วัย อาวุโสแล้วเนี่ย มันชัดเจนเลย นะครับชัดเจนเลย ผมก็ถือว่าผมได้รับโรคนี้มามันโชคร้าย โชคร้าย นะครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีที่เราไม่หมดลมหายใจ แต่ว่ามันก็เกือบไปอยู่2 ครั้งเหมือนกัน ไตจะวาย นะครับ ไตจะวาย ผมเลยหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกับคุณเพื่อนสนิทมิตรสหายกันนะ เรื่องของการประมาทชีวิตเนี่ย โอ้ นะครับ คนที่นะครับไม่โดนไม่รู้นะ ไม่โดนไม่รู้ นะก็ผมนี่แหละนะครับนะก็ถือว่า พยายามบอกเพื่อนฝูงเอาพยายามบอกเพื่อนฝูง ก็รู้จักนะครับว่าระวังนะดูแลสุขภาพนะ แต่บางคนบอกโอ้ผมไม่เป็นอะไรหรอกนะอย่างนี้ใช่ครับ นะบางระบบบางส่วนของคุณอาจจะ ไม่เป็นอะไรแต่บางส่วนเนี่ยระบบข้างในของคุณเนี่ย มันอาจจะกำลังกัดกินอยู่ก็ได้ ถ้าคุณไปหาหมอไปตรวจเช็ค ให้เขาดูก่อนเลยนะครับว่าข้างในเราปกติไหมมีอะไรไหม เราจะได้รักษาทัน เตรียมตัวทัน ดีกว่าที่เราจะปฏิเสธว่าโอ้ร่างกายฉันแรงฉันไม่ต้องไปหาหมอใช่ไหมอันนั้นคิดผิดนะ คิดผิดนะเพื่อน คิดผิดนะคุณ นะครับนะก็ต้องฝากกันเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ เรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ย ทุกคนสามารถ นะครับ เกิดขึ้นได้หมดฮะ จะหนักหรือเบาก็อยู่ที่ร่างกายของเขาคนนั้น เขาจะรับผิดชอบ ต่อระบบร่างกายของตัวเองได้อย่างไร ก็คือว่า ต้องไปพบ แพทย์อยู่เป็นประจำนะอย่างเช่นว่า6 เดือนสักครั้ง นะหรือ3 เดือนครั้ง เนี่ยสำคัญเราก็จะรู้ไงว่าเอ้ยเบาหวานเริ่มมานะ ไอ้ความเค็มไตเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะค่าไต หรือไขมันเยอะเกินไปนะอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ไปปรับ ลดปรับระดับของมันลงไปนะครับ นะมันก็ทำให้ยืดอายุของเราไปอีกนะครับจากที่เราจะตายเร็ว มันก็ตายช้าอาจจะอยู่ถึง80 90 100นึงก็แล้วได้ นะสำหรับผมเนี่ยยังไม่รู้วันนะ บางวันมันก็หนักบางวันมันก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่า นะไอ้โรคนี้มันจะแสดงพฤติกรรมมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นผมยืนยันนะว่าโรคที่ผมเป็นอยู่นี่คือ เส้นเลือดสมองตีบ เราทำยังไงที่จะไม่ให้ นะครับอะไรไปอุดตันที่เส้นเลือดอย่างเช่นว่าไขมันอย่างเงี้ย ตัวการสำคัญเลยนะ สำคัญเลยนะครับ เลี่ยงได้เลี่ยงไขมันเนี่ยมันมีไขมันดีไขมันไม่ดีนะ เราถามแพทย์ปรึกษาแพทย์เลยนะครับเราจะต้องป้องกันยังไงระวังยังไง เขาก็จะชี้แจงแหละ แต่ผมมารู้สึกตัวมันก็สายแหละนะครับ สายซะแล้วโรคมันกินหนักซะแล้วแต่ว่ามันยังดีว่ายังไม่ทำให้เราถึงตาย ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยบางคนเนี่ยเส้นเลือดสมองแตกเนี่ยนะครับ ก็เรียบร้อยเลยไม่พิการตลอดชีวิต นะครับเจ้านิทา หรือไม่ก็ เสียชีวิตไปเลย นะ คุยเรื่องอย่างนี้ ไม่ได้คุยให้กับ เพื่อนๆหรือ คุณผู้ฟังเนี่ยเกิดความกลัวนะ แต่ให้เกิดความระมัดระวังกับตัวเอง จะได้ดูแลรักษาได้ทันนะครับกับไอ้ โรคที่เราไม่พึงปรารถนาเนี่ย นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะ คุยเล่นกับเจี๊ยบ วันนี้อยากคุยนะครับวันนี้อยากคุย นะอยากคุย เอาละเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเหมาะๆนะโอกาสที่ว่างๆ สบายๆก็จะนำเรื่องราวมาพูดคุยกัน กับคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ ขอขอบคุณมากนะครับในกับการ ติดตามรับชมของเราไม่รู้ว่าจะออกช่อง YouTube หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ช่วงนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ